ชาเขียวเนี่ยเราเคยได้ยินบ่อยเลยเนาะช่วงเนี้ยก็ฮิตมากๆเลยคนหันมากินชาเขียวชาเขียวราคาพุ่งปรี๊ดเลยเพราะว่าชาเขียวเนี่ยมีสารสำคัญชื่อว่า
ใช่
EGCG
อือฮึ
มันจะเป็นกลุ่มโพลีฟีนอลมันเป็น antioxidant ที่แบบดีมากๆ
ค่ะ อือฮึ
antioxidant เนี่ยก็จะช่วยในการลดการอักเสบค่ะแล้วก็ต้านสารอนุมูลอิสระลดการเกิดของมะเร็งได้อย่างดีเลย
อ๋อมีมะเร็งอะไรโดยเฉพาะไหมคะ
ค่ะอย่างงานวิจัยนะคะเขาก็จะมีว่าชาเขียวเนี่ยสามารถที่จะลดมะเร็งตับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งเต้านมได้
แล้วอย่างนี้วิธีกินต้องกินยังไงคะคือชงแบบใส่นมใส่น้ำตาลอร่อยอร่อยได้ไหม
ค่ะ อ่า ถ้าอยากกินชาเขียวเพื่อลดในเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเนาะแนะนำว่าให้เป็นแบบต้มแต่ไม่ใส่น้ำตาลแล้ววิธีการต้มเนี่ยเราต้องไม่ต้มนานจนเกินไปเพราะว่าสารดีๆก็จะหายไปเหมือนกันให้ต้มแค่เพียง
อืม อ่า
2-3 นาทีในอุณหภูมิประมาณ
อืม
70-80 องศา
อ่า
แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล
แต่ก็โอเคได้กลิ่นของชาอ่ะ
อ่าจริงๆถ้าเราแบบเหมือนยังติดว่าเราต้องกินให้มันมีน้ำตาลอยู่อะจริงๆก็ไม่ติดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าทานให้มันหวานมากแค่นั้นเอง
อืม
เพราะอย่าลืมน้ำตาลก็ยังเป็นสาเหตุที่สำคัญของมะเร็งอยู่ดีแต่โอเค่ในเมื่อเราไม่ได้กินเยอะจนเกินไปหรือเราไปลดมื้ออื่นๆหรือลดน้ำตาลจากสิ่งอื่นๆแทนการที่ทานชาเขียวหนึ่งแก้วแล้วใส่น้ำตาลมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช แต่ถ้าอยากได้ประโยชน์เต็มๆต้องไม่น้ำตาลนะคะทุกคน